กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมปนี่เลยโอ้น่าเล่นกันจริงครับ มันคือแมปเรือรบครับแมปนี้ครบ ผมโคตรชอบเลยนะ โอ้ย
ไม่เองค่ะ
อย่า อ๋ออ๋อไม่อยากอยู่ฝั่งญี่ปุ่นทุกคน
อันนั้นละ
ผมจะ
ออกแล้ววะ
เปลี่ยนฝั่งนะ ว่าแต่ใครเปิดข่าววะ ครับผม ขอไปนะครับ เออผมจะเรียกเป็น เออเรือนี้ก็แล้วกันเข้าเกม โอ้มันน่าสนุกครับ มาเลยครับ ผมจะเป็นปล่อย ตัวพี่โกนะครับ ผมจะเว่า เอ้ยผมจะพูดอีสานหน่อยนะครับ ผมเป็นคนอีสานแต่ว่าผมพยายามพูดไทยนะครับ ใครมันมาอิเซกบูโกอีโกวะเนี่ย เฮ้ยน้ำมัน
ตัวจริงหรือตัวละครใหม่
โอ้ทุกคนไม่เจอเลยโอ้โหไม่เจอคนแล้วครับ โอ้ทุกคนไม่เจอเลยอ่ะ
อะไรอยู่เล่นเกมอะไรอะ
เฮ้ยอันเราได้เราเราเล่นเกม Roblox อยู่นะเพื่อน
ฮะ
เราเล่นเกม Roblox
เรือรบเหรอแมปเรือรบเหรอ
ใช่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  เฮ้ยตรงนู้นเขายึดก่อนแล้วเพื่อน มาไปต้อนลำ โอ้ย เออ รู้แล้วอะไรเนี่ย
ก็ผมดู YouTube ว่าผมจะนี่
ครับผมปล่อยต่อไปตัวแล้วครับ
บางคนอาจจะไม่รู้จักผมอ่ะ
ต้องการดีดีเปียก
ตอนนี้เราอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้สลิงเราหมดแล้วตอนเนี้ยไงดีอะนั่นดิ แต่ถ้า เข้ามาเรื่อยเลย
ขนาดแล้วครับ
ต้องคอยสกัดที่นี่อย่ามันเข้าไปในเมืองนะเพื่อหมู่บ้านของเรา
อันนี้มันโคตรตลกเลยเล่นเยอะ โอ้ยโชว์ให้สุดหน่อยนะครับท่านผู้ชม
ผมก็ชวนอาวิวเล่นเกมมาครับนะครับ
หรือว่าผมไม่เล่นนะครับเพราะว่าผมถ่ายคลิปอยู่ เออผมไม่มีเวลาเล่นนะครับเพราะว่า
อาวิวถ้าเสร็จอันนี้แล้ว เล่นมาถ่ายคลิปมาครับมา
เออเอาก็ได้เราติดตามคลิปไหมครับด้วย
เออ
เราติดตามพรุ่งนี้นะครับ
ไม่ใช่พรุ่งนี้วันนี้อ่ะ
พรุ่งนี้
รวมเช็ค
ครับ ใครมันเปิดเพลง ครับผมจะนะครับ Let's to เอาจบลงพวกนี้ก่อนเถอะครับ อืม ผมจะพูดดังหน่อยครับว่าในนี้มันไม่ค่อยได้ยิน